ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ มาแล้วนะคะ ช่วงเวลาดีๆที่คุณผู้ฟังจะได้รับฟังสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตช่วงเวลาของ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า วาไรตี้และสุขภาพดีกับ จี อี New Normal ค่ะ วันนี้ดิฉันอนุมาเชเศษรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยนะคะ ซึ่งก็จะมีน้องๆนักศึกษาที่น่ารักนะคะ ที่เรียนในรายวิชา จี อี หรือว่า General Education นะคะ ได้มาร่วมพูดคุยกันในรายการ โดยที่จะมีสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่คุณผู้ฟังรับฟังแล้วเนี่ยสามารถนำไปเป็นประโยชน์นะคะ ในการปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้ด้วยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ก็จะมีน้องนักศึกษาที่น่ารักนะคะ จากวิทยาลัยพระคริสตธรรมแมคกิวลีมหาวิทยาลัยพายัพนะคะ มาร่วมพูดคุยกับดิฉัน ก่อนอื่นนะคะ ให้น้องเขาได้แนะนำตัวก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภาวดีแสนดีหรือว่าน้องพาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมิชูมาเยอะ ชื่อเล่นน้องมิ้นค่ะ
ค่ะน้องๆทั้งสองท่านนะคะ ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งนะคะ แหมน้องใหม่ใสวิบๆเลยนะ <laughs> ชั้นปีที่หนึ่งสาขาวิชาคริสตศาสนศาสตร์นะคะ วิทยาลัยพระคริสตธรรมแมคกิวลี มหาวิทยาลัยพายัพค่ะ แหมชื่อกลุ่มน่ารักมากเลยนะกลุ่มเหมียวเหมียว มีใครเป็นทาสแมว สารภาพมาซะดีๆอ๋อทั้งกลุ่มเลยหรือเปล่าพี่ต่อก็ทาสแมวนะ
มีเยอะเลยค่ะ
อืม นุชนุชบ้านมีแมวหรือยัง
<laughs>
<laughs> วันนี้นะคะน้องๆก็จะมาพูดคุยนะคะถึงสาระเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาให้น้องๆเขาเฉลยกันดีกว่าค่ะ เชิญเลยค่ะน้องพา
สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเบาหวานไม่เบาตามชื่อนะจ๊ะอ่าจากชื่อช่วงที่ได้ยินมา พี่ต่อพอจะเดาได้ไหมคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาชวนคุยกันเรื่องอะไรคะ
ก็ฟังจากชื่อที่น้องพาบอกนะคะ เบาหวานไม่เบานี่คงไม่ได้หมายถึงเรื่องอ้วนเนาะ <laughs> น่าจะเป็นเรื่องของโรคเบาหวานหรือเปล่าคะ
อ่าถูกต้องเลยค่ะ
อืมเย่
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องโรคเบาหวานค่ะโรคเบาหวานนะคะเป็นโรคยอดฮิตของคนไทยนั่นเองค่ะพาเนี่ยเชื่อว่าโรคนี้เนี่ยนะคะเป็นที่ได้ยินกันบ่อยมากๆค่ะจนบางคนนะคะก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือว่าไกลตัวแล้วค่ะแต่ว่าจริงๆนะคะมันใกล้กว่าที่เราคิดมากๆเลยค่ะโดยก่อนที่เรานะคะจะมาดูว่ามันใกล้ตัวเราขนาดไหนนะคะเรามารู้กันก่อนดีกว่าค่ะว่าโรคเบาหวานเนี่ยคืออะไร โรคเบาหวานนะคะก็คือภาวะที่ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะนำน้ำตาลในเลือดไปใช้เป็นพลังงานได้ตามปกตินั่นเองค่ะ เพราะว่าขบวนการนี้นะคะต้องอาศัยอินซูลินฮอร์โมนจากตับอ่อนค่ะ ท่านผู้ฟังนะคะลองจินตนาการไปพร้อมๆกันนะคะว่าอินซูลินเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นกุญแจนะคะที่ใช้ไขประตูเซลล์เปิดให้กลูโคสเนี่ยเข้าไปสร้างพลังงานได้นะคะแต่ถ้าไม่มีอินซูลินหรือว่ากุญแจเนี่ยดันไขไม่เข้าน้ำตาลก็จะค้างอยู่ในกระแสเลือดของเรานั่นเองค่ะ มันก็จะทำให้เลือดของเรานะคะหวานเกินไปหรือว่ากลายเป็นเบาหวานได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยโรคเบาหวานของเรานะคะก็ไม่ได้มีแบบเดียวนะคะแต่ว่าสามารถแบ่งได้ถึงสี่ชนิดสี่สาเหตุเลยค่ะโดยเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะคะมักจะเกิดจากภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยดันไปทำลายตับอ่อนนะคะทำให้อินซูลินเนี่ยหายไปเลยส่วนใหญ่นะคะเราจะเจอในเด็กแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นค่ะส่วนชนิดที่สองนะคะอันนี้เนี่ยเราจะพบบ่อยที่สุดนะคะลองคิดดูนะคะคนไทยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นผู้ป่วยเบาหวานชนิดนี้ค่ะซึ่งสาเหตุหลักๆนะคะก็คือร่างกายเนี่ยมันดื้อต่ออินซูลินค่ะ ในร่างกายของเรานะคะมีอินซูลินอยู่ก็จริงแต่ว่าก็ใช้ไม่ได้นะคะมักจะพบในผู้ใหญ่โดยเฉพาะคนที่มีน้ำหนักเกินหรือว่าคนที่เป็นโรคอ้วนค่ะ ต่อมานะคะสำหรับแม่ๆหรือว่าสาวๆนะคะเบาหวานชนิดขณะตั้งครรภ์นะคะชนิดนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นแค่กับคุณแม่ช่วงตั้งครรภ์เท่านั้นนะคะโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสที่ สองถึงสาม นะคะหรือว่าช่วงการตั้งครรภ์ที่ สี่ถึงเก้า เดือนหรือว่าจนถึงก่อนคลอดนั่นเองค่ะ ซึ่งในระยะนี้นะคะคุณแม่นะคะก็ต้องตรวจสุขภาพอย่างใกล้ชิดเป็นพิเศษนะคะเพราะว่ามันจะส่งผลทั้งกับตัวคุณแม่แล้วก็ ตัวของทารกในครรภ์ได้ค่ะส่วนชนิดสุดท้ายนะคะก็คือเบาหวานจากสาเหตุเฉพาะนะคะโดยสาเหตุนี้นะคะจะเกิดจากโรคทางกรรมพันธุ์ค่ะหรือว่าจะเป็นโรคของตับอ่อนต่อมไร้ท่อหรือว่าการใช้ยาบางชนิดร่วมด้วยนะคะสรุปแล้วนะคะแม้ว่าสาเหตุของเราเนี่ยจะต่างกันก็จริงแต่ว่าทุกชนิดนะคะก็ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นและถ้าไม่มีการดูแลรักษาที่ดีนะคะก็จะส่งผลกระทบต่ออวัยวะสำคัญอื่นๆตามมาเช่นกันค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นความรู้นะคะเบื้องต้นเกี่ยวกับโรคเบาหวานนะคะว่าคืออะไรนะคะแล้วก็มีกี่ชนิดนะคะแหมเราก็พูดแต่เบาหวานเบาหวานไม่รู้เลยนะคะเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังแบ่งย่อยออกไปได้ถึงสี่ชนิดด้วยกันตามสาเหตุนะคะในช่วงต่อไปล่ะคะ
ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงอาการเบื้องต้นของโรคเบาหวานนะคะ พาคะเราพอทราบไหมคะว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานมักจะมีอาการอะไรบ้างหรือว่าถ้าเราสงสัยว่าเราจะเป็นโรคเบาหวานเนี่ยจะต้องมีอาการอะไรบ้างคะ
อืมเท่าที่รู้เนี่ยอาจจะมีอาการปัสสาวะบ่อยบ้างในตอนกลางคืนหรือว่าอาจจะหิวง่ายกินเยอะขึ้นกินเก่งขึ้นแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นตามนั้นหรือเปล่าคะมิ้น
ใช่แล้วค่ะ เรามักจะมีอาการดังต่อไปนี้นะคะ อันดับแรกเลย น้ำหนักลดโดยที่เราไม่ทราบสาเหตุ หรือบางท่านนะคะ รับประทานอาหารตามปกติเลยค่ะ แต่น้ำหนักก็ลด ปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน เช่นนะคะ ปกติแล้วเราอาจจะปัสสาวะระหว่างตอนนอนกลางคืน สักหนึ่งครั้งต่อคืน แต่ท่านผู้ฟังอาจจะดูผิดปกติไป ก็คือมีปัสสาวะบ่อย เข้าห้องน้ำบ่อยขึ้น ถี่ขึ้น ทำให้บางครั้งเรานอนหลับไม่สนิทนะคะ ส่งผลทำให้เราเนี่ยอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ไม่มีแรงนะคะ ทั้งๆที่ท่านผู้ฟังยังไม่ได้ทำอะไรหนักเลยค่ะ รวมถึงกระหายน้ำ หิวน้ำบ่อย ดื่มน้ำเท่าไหร่ก็ยังรู้สึกว่าคอแห้งอยู่นะคะ อาการกินจุกินแล้ว ไม่นานก็หิวอีก จะรู้สึกหิวบ่อยนะคะ สายตาพร่ามัว มองไม่ชัด ท่านผู้ฟังอาจจะมองตัวหนังสือแล้วเบลอนะคะ ต้องเพ่งนานกว่าปกติ หรืออาจบางครั้งอาจจะมองเห็นเป็นภาพซ้อนได้ค่ะ เราจะมีอาการชาที่ปลายมือและปลายเท้าเวลานั่งหรือว่าเดินนานๆนะคะ ก็หมดความรู้สึกไปนะคะ อาการสุดท้ายนะคะ พา ที่เราสังเกตได้ง่ายๆเลยก็คือเวลาโดนมีดบาด หรือแม้แต่แผลถลอกเล็กน้อย มันก็จะมีแผลที่เกิดขึ้นได้ง่าย ใช้เวลานานนะคะกว่าจะหาย แล้วก็อาจบางครั้งเนี่ยอาจจะติดเชื้อได้ง่ายด้วยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอาการที่เราสังเกตได้ง่ายในโรคเบาหวานนะคะ หากท่านผู้ฟังหรือคนรอบข้างของเรามีอาการเหล่านี้ เราควรรีบไปพบแพทย์ หรือตรวจสุขภาพ เพราะอาการที่เรารู้ตัวเร็ว รักษาเร็ว จะช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานได้ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้นะคะเอ่อการที่จะเป็นโรคเบาหวานนะคะก็อย่างที่บอกว่าเกิดจากหลายสาเหตุนะคะแล้วทีนี้เนี่ยไอ้มันก็มักจะมีความเชื่อผิดๆของคนที่เป็นโรคเบาหวานด้วยใช่ไหมคะน้องพา
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะเขามักจะเชื่อยังไงกันนะ
หลายๆคนนะคะมักก็จะคิดแค่ว่าอ๋อแค่คุมน้ำตาลหรือว่าทานหวานให้น้อยลงเนี่ยก็จะทำให้โรคเบาหวานเนี่ยมันหายไปหรือว่ามันเป็นการรักษาแล้วค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะโรคเบาหวานเนี่ยมันก็เหมือนกับโจรเงียบๆนะคะมันจะค่อยๆก่อตัวแล้วก็ก่อกวนร่างกายของเราโดยที่เราเนี่ยไม่ทันสังเกตเลยด้วยซ้ำค่ะ
อย่างพี่ต่อเองพี่ต่อก็ยังเข้าใจเข้าใจว่าเป็นเบาหวานก็คุมน้ำตาลนะเออปรากฏไม่ใช่ <laughs> พอไม่ใช่เข้าใจผิดมาตลอดนะคะแล้วจะต้องทำยังไงล่ะคะเนี่ย
ใช่ค่ะโดยในโรคเบาหวานของเรานะคะก็ยังจะมีภาวะแทรกซ้อนด้วยนะคะพี่ต่อ
อืมค่ะไอ้ภาวะแทรกซ้อนนี่พอได้ยินมาบ้างแต่ว่าเอ๊ะมันจะแทรกซ้อนอะไรยังไงอันนี้พี่ต่อยังไม่ค่อยเข้าใจเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาถามมิ้นกันดีกว่านะคะว่าภาวะแทรกซ้อนเนี่ยมีกี่แบบมีกี่ประเภทกันคะ
ค่ะ เราจะแยกได้ทั้งหมดออกเป็นสองแบบนะคะ เราจะให้พาเนี่ยช่วยอธิบายแบบแรกได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ โดยภาวะแทรกซ้อนแบบแรกนะคะ มีชื่อเรียกว่าแบบเฉียบพลันค่ะอ่าน่ากลัวไหมคะ ชื่อแบบเฉียบพลันเลย ซึ่งแบบนี้นะคะจะเกิดขึ้นได้ทุกขณะเลยค่ะ เหมือนชื่อเลยนะคะ คือเฉียบพลันนะคะ และก็ภาวะนี้นะคะ อาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนเรื้อรังได้อีกด้วยค่ะ เช่นในภาวะที่น้ำตาลในเลือดเนี่ยต่ำเกินไป หากต่ำอย่างรุนแรงนะคะ ก็อาจจะทำให้เรามีอาการชัก แล้วก็หมดสติได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือภาวะน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นอย่างเฉียบพลันนะคะ ซึ่งจะแบ่งย่อยเป็นสองสภาวะได้อีกค่ะ ก็คือภาวะน้ำตาลในเลือดสูงร่วมกับการที่มีกรดข้างในร่างกายนะคะ แล้วก็อีกภาวะหนึ่งก็คือการที่มีน้ำตาลในเลือดสูง แต่ไม่มีกรดข้างในร่างกายค่ะ ซึ่งทั้งสามภาวะนี้นะคะ เป็นอันตรายถึงชีวิต และต้องได้รับการรักษาฉุกเฉินทันทีเลยนะคะ ต่อมาอีกประเภทล่ะคะมิ้น มิ้นช่วยเราอธิบายได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ภาวะแทรกซ้อนแบบที่สองนะคะ ก็คือภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานแบบเรื้อรังนะคะ มักเกิดขึ้นกับคนที่เป็นโรคเบาหวานมานานหลายปีแล้วค่ะ เป็นภาวะแทรกซ้อนที่ค่อยๆพัฒนาจนมีอาการรุนแรงมากขึ้น หากเราไม่ได้รับการรักษานะคะ ซึ่งเกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงและควบคุมได้ไม่ดี ส่งผลให้หลอดเลือดทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ถูกทำลายไป เราจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ ก็คือภาวะแทรกซ้อนในหลอดเลือดขนาดเล็ก ทำให้เกิดโรคแทรกซ้อน เช่น โรคเบาหวานขึ้นตา โรคไตจากเบาหวาน และโรคระบบประสาทเสื่อมจากเบาหวาน อย่างที่สองนะคะ ภาวะแทรกซ้อนในหลอดเลือดขนาดใหญ่ เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคหลอดเลือดส่วนปลายตีบตันค่ะ
แหมน่ากลัวทั้งสองแบบทั้งแบบเฉียบพลันแล้วก็แบบภาวะแทรกซ้อนเลยนะคะเพราะว่าเท่าที่พี่ต่อซึ่งมีชีวิตอยู่มาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย <laughs> ก็มีประสบการณ์นะคะที่มีคนรู้จักนะเสียชีวิตจากเบาหวานเนี่ยนะคะน้ำตาลตกเลยนะแล้วก็วูบไปวูบแล้วก็ไม่มีคนเห็นนะก็ ไปสวรรค์เลยนะคะหรือไม่เรื่องของภาวะแทรกซ้อนเบาหวานขึ้นตานะก็มีพี่อยู่คนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยพายัพเหมือนกันก็เบาหวานขึ้นตานะคะเคืองเคืองคันคันตานะตอนแรกก็นึกว่าแค่อะไรเข้าตาเฉยๆปรากฏว่าเขาเป็นเบาหวานอยู่ด้วยเบาหวานขึ้นตาเนี่ยต้องเอาตาออกเลยนะคะแล้วใส่ลูกตาเทียมเนี่ยเห็นไหมคะคุณผู้ฟังคะน่ากลัวจริงๆเพราะฉะนั้นระวังตัวเองไว้นะคะอย่าให้เป็นโรคเบาหวานนะคะ ป้องกันให้ห่างไกลเบาหวานเข้าไว้เพื่อที่จะได้ไม่เสี่ยงนะคะที่จะ เจ็บป่วยนะคะหรือว่าเสียชีวิตอย่างที่ดิฉันเล่าให้ฟังนะคะว่ามันมันถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยอาจจะส่งผลกระทบที่รุนแรงกับชีวิตแล้วก็สุขภาพของเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานแบบเฉียบพลันหรือว่าเบาหวานแบบที่มีภาวะแทรกซ้อนต่างๆนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะเราก็ยังจะคุยกันต่อถึงเรื่องของโรคเบาหวานนะคะที่จะมีน้องอีกสองท่านนะคะมาร่วมพูดคุยกับดิฉันในช่วงนี้ให้น้องทั้งสองท่านได้แนะนำตัวเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายพิรพัฒน์ทันทศักดิ์ครับผมชื่อเล่นชื่อน้องพีพีครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตตมาศจิมไทยสงฆ์ชื่อเล่นชื่อน้องไมค์ค่ะ
ค่ะทั้งน้องไมค์แล้วก็พีพีนะคะเราจะคุยกันต่อช่วงนี้เรื่องของการป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานกันใช่ไหมแหมน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ ที่น้องเขาบอกไปนะคะว่าแหมถ้าเกิดว่ามันแทรกซ้อนอาจจะเบาหวานขึ้นตาเอ้ยไตเตยก็ไปหมดเลยพวงพ่วงไปทางร่างกายสรีระร่างตอนนี้เรามาฟังน้องไมค์คุยกันนะคะว่าแล้วเราจะป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานยังไงบ้างเชิญเลยค่ะน้องไมค์
สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะคะ ในช่วงแรกเราได้รู้จักโรคเบาหวานและอาการเบื้องต้นกันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมารู้จักการป้องกันภาวะแทรกซ้อนกันดีกว่าค่ะพี่พี
ดีเลยครับไมค์ลองช่วยอธิบายให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเราเองจะมีวิธีการป้องกันจากภาวะแทรกซ้อนแล้วก็วิธีการป้องกันจากโรคเบาหวานได้ยังไงครับผม
ได้เลยค่ะ การป้องกันภาวะแทรกซ้อน โรคเบาหวานเป็นโรคเรื้อรังรักษาไม่หายขาด แต่ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติด้วยการปฏิบัติตัวดังนี้ค่ะ โดยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด งดสูบบุหรี่ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น ลดอาหารจำพวกแป้งและไขมัน น้ำตาล ของหวาน ผลไม้ที่มีน้ำตาลมาก รับประทานอาหารที่มีกากใยเพิ่มขึ้น ควบคุมระดับไขมันในเลือด และความดันโลหิต ควบคุมน้ำหนักตัว เคลื่อนไหวร่างกายและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอตามที่แพทย์แนะนำค่ะ และควรทำงานร่วมกับแพทย์ประจำตัวอย่างใกล้ชิด พบแพทย์ตามนัดหมายทุกครั้ง และรับประทานยาตามที่แพทย์สั่ง หากสังเกตเห็นหรือมีอาการผิดปกติ ให้รีบปรึกษาแพทย์ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการป้องกันและการดูแลว่าคนที่เป็นแล้วกับคนที่ยังไม่ได้เป็นเนี่ย เราต้องดูแลและป้องกันอย่างไรค่ะ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะ การป้องกันคือควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ลดอาหารหวาน มัน เค็ม เลี่ยงอาหารแปรรูป น้ำอัดลม น้ำหวานต่างๆ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที สัปดาห์ละ ห้า วัน เช่น เดินเร็ว วิ่งเบาๆ ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำค่ะ และเราต้องรับประทานอาหารสุขภาพ กินผักผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี เน้นโปรตีนจากปลา เต้าหู้ ถั่ว ไขมันดี เช่น น้ำมันมะกอก อะโวคาโด ลดข้าวขัดสี กินข้าวกล้องแทนค่ะ ควรตรวจสุขภาพประจำปี ตรวจระดับน้ำตาลในเลือด โดยเฉพาะคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นเบาหวานค่ะ เลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เกินพอดี นอนหลับเพียงพอ ลดความเครียดค่ะ เอ่อ แล้วคนที่เป็นแล้วเนี่ยควรดูแลตัวเองอย่างไรนะคะพี่ๆ
ครับผมก็สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วนะครับผมก็การดูแลแล้วก็การควบคุมครับผมอันดับแรกเลยครับผมเราเองก็ ต้องคุมระดับน้ำตาลในเลือดของเราครับผมอย่างเช่นก่อนที่เราจะรับประทานอาหารครับผมเราต้องมีค่าระดับน้ำตาลของเราอยู่ที่ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัมเดซิลิตรได้ครับผมแล้วก็หลังจากรับประทานอาหารเสร็จสองชั่วโมงครับผมเราเองต้อง อ่าควบคุมให้ระดับน้ำตาลของเราครับอย่างน้อยต้องน้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมเดซิเบลด้วยเช่นกันครับผมและเราเองก็ต้องตรวจน้ำตาลครับผมที่ปลายนิ้วของเรา และไปตาม ที่แพทย์ของเราได้นัดหมายของเราไว้ครับผมและรับประทานยาหรือว่าฉีดอินซูลินตามที่แพทย์สั่งไว้อย่างเคร่งครัดครับผมและการรับประทานอาหารของเราครับผมเราเองก็ต้อง รับประทานอาหารให้ตรงเวลาครับผมไม่ข้ามมื้อแล้วก็ลดของหวานที่มีน้ำตาลสูงครับผมอย่างเช่นน้ำผลไม้กล่องหรือว่าขนมหวานต่างๆที่มีน้ำตาลสูงครับผม และเวลาเราเลือกรับประทานอาหารครับผมเราเองก็ต้องเลือกรับประทานอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตแบบเชิงซ้อนครับผมอย่างเช่นข้าวกล้องหรือว่าขนมปังโฮลวีตครับผมและเราเองต้องควบคุม ในแต่ละมื้อด้วยครับผมในการกินของเราอย่างเช่นกินน้อยได้ แต่ว่ากินน้อยแต่กินบ่อยได้แบบประมาณนี้ครับผมและเมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จครับผมเราเองก็ต้องมีการ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยเช่นกันครับผมอย่างน้อยสามสิบนาทีต่อวันหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์ครับผมและเราเองไม่ควรที่จะออกกำลังกายแบบหักโหมหรือว่าหนักมากเกินไปครับผมเราเองก็ต้อง ออกกำลังกายแบบเบาๆแบบไม่ได้หนักเกินไปอย่างเช่นการเดินเร็วหรือว่าการเดินการปั่นจักรยานต่างๆเหมือนกับที่ไมค์ได้บอกไว้ แล้วก็เราเองต้องทำอย่างสม่ำเสมอด้วยเช่นกันครับผมและการดูแลสุขภาพโดยรวมของเราครับผมเราเองก็ต้องหมั่นตรวจเท้าเป็นประจำด้วยเช่นกันครับผมเพื่อป้องกันบาดแผลจากโรคเบาหวานครับผม แล้วก็รักษาสุขภาพทางช่องปากของเราเพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อครับผมและ เราต้องควบคุมความดันโลหิตและไขมันในเลือดของเราด้วยเช่นกันและที่สำคัญที่สุดเราต้องพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอครับผมเพื่อติดตามผลเลือดของเราครับผม ไม่ว่าจะเป็นผลเลือดของไตของตาหรือว่าหัวใจของเรานั่นเองครับผม และสุดท้ายเราเองต้อง รับคำแนะนำเฉพาะบุคคลจาก แพทย์และทำตามคำแนะนำจากแพทย์ตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดด้วยเช่นกันครับผม พี่ต่อมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะก็เท่าที่เอ่อ เคยอยู่กับคนแก่ๆเนาะ <laughs> เคยอยู่กับคนคุณยายนะคะแล้วก็คุณยายก็ เคยเล่าให้ฟังว่าเบาหวานเนี่ยตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะเบาหวานนี่คือคนที่กินกินหวานเยอะๆแล้วทำไมเขาเรียกเบาหวานทำไมเขาไม่เรียกหนักหวานเนี่ยเนาะแต่พอได้ ลองคุยๆนะกับคุณหมอบ้างอะไรบ้างจริงๆนะเบาหวานเนี่ยมันมันมาจากการที่ คนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะเวลาที่ปัสสาวะออกมาเนี่ยมันจะเหมือนมีอะไรอะ <laughs> มีอะไรออกมาด้วยนะคะแล้วมันก็จะทำให้เหมือนแบบปัสสาวะ มีค่าความหวาน มากเกินไปนะคะแล้วปัสสาวะเนี่ยเราก็จะเรียกเป็นถ่ายเบาใช่ไหมก็เลยกลายเป็นเบาหวานนะคะเบาหวานนี่คือถ่ายปัสสาวะออกมาแล้วมันมีความหวานคนโบราณเมื่อก่อนเขาก็เลยจะบอกว่าสังเกตง่ายๆสำหรับคนที่มีเป็นเบาหวานเนี่ยเมื่อก่อนยังไม่มีห้องน้ำอยู่ในบ้านใช่ไหมห้องน้ำอยู่ปูนปักซอยก็มี อยู่นอกบ้านก็ต้องถ่ายปัสสาวะในกระโถนนะคะบอกว่าถ้า ใครที่ปัสสาวะในกระโถนแล้วมีมดมาตอมอันนั้นน่ะคือเป็นเบาหวานนะคะหรือว่าเสี่ยงที่เป็นเบาหวานอันนี้คือเป็นเหมือนภูมิปัญญาคนแก่เมื่อก่อนเนาะอันนี้เท่าเท่าที่รู้นะแต่ปัจจุบันนี้นะคะด้วยความที่เราไม่ฉี่ใส่กระโถนแล้วนะคะคุณผู้ฟังค่ะก็ควรที่ต้องไปหาคุณหมอเนาะตรวจหรือไม่ก็ตรวจตรวจสุขภาพเป็นประจำนะคะโดยเฉพาะถ้าอายุเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะดิฉันจะไม่เอาตัวเองเป็นเกณฑ์ <laughs> ว่าอายุมากขึ้นแบบมากขึ้นแบบพี่ต่อไม่ใช่นะ <laughs> คือถ้าอายุเริ่มจะมากขึ้นอย่างน้อยสักสี่สิบปีขึ้นไปนะเขาก็จะ พยายามแนะนำให้ตรวจร่างกายเป็นประจำตรวจร่างกายก็จะเจาะเลือดก็จะดู ไขมันความดันแล้วก็ดูน้ำตาลในเลือดด้วยเนี่ยค่ะเราจะทราบเลยว่าเอ๊ะเราเสี่ยงเป็นเบาหวานหรือเปล่าถ้าเสี่ยงเป็นเบาหวานก็จะต้องดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดตามคำแนะนำที่วันนี้น้องๆได้มาเล่าสู่ให้พวกเราได้รับฟังกันนะคะ มีคำคมนะคะจากน้องๆกลุ่มเมียวเมียวที่ฝากไว้นะคะดิฉันขออนุญาต พูดแทนน้องๆเขาให้ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังก็แล้วกันเพราะว่าแหมน้องเขาคิดคำคมมาน่ารักเลยนะคะเรื่องของโรคเบาหวานน้องเขาบอกว่าหวานพอดีก็ดีต่อใจแต่ถ้าหวานเกินไปร่างกายอาจไม่ไหวสู้กันต่อไปนะคะเพื่อชีวิตที่หวานอย่างมีความหมายนะคะ ก็ต้องขอบคุณค่ะน้องๆกลุ่มเหมียวเหมียวนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องของโรคเบาหวานนะคะที่ไม่เบาตามชื่อจริงๆเลยนะคะเพราะว่าแหมถ้าเป็นมาเนี่ยมันพ่วงไปถึง อะไรอวัยวะภายในหลายอย่างนะคะ ดังนั้นต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเรื่องของโรคเบาหวานค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal